ผู้มีพระคุณของลูกครับ ลูกได้มาบรรพชา เป็นสามเณร มาสร้างความดี ทางพระพุทธศาสนา ลูกขอบุญ และความดีของลูก ที่ได้ตั้งใจปฏิบัติมานี้ ขอมอบให้แด่ คุณพ่อคุณแม่ และผู้มีพระคุณของลูก ขอให้คุณพ่อคุณแม่ และผู้มีพระคุณของลูก ได้มีความสุข ความเจริญ มีสุขภาพที่แข็งแรง มีอายุยืนยาวนาน อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกตลอดไป และขอให้ความเจริญรุ่งเรือง ในกิจการงานทั้งปวง ของคุณพ่อคุณแม่ และผู้มีพระคุณของลูก ให้สำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกประการด้วยเทอญ ขอลูกกุลบุตรทุกคนนะครับ กราบไปที่ตักคุณพ่อคุณแม่3ครั้งครับ คุณพ่อคุณแม่ลูบหัวให้ศีลให้พรรับขวัญ นะแต่ลูกกุลบุตรมาสร้างความดี มาฝึก ขัดเกลาจิตใจให้งดงาม วันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญกุศล ขอบุญกุศลนี้ นะช่วยคุณพ่อคุณแม่ให้มีความสุขความเจริญ กอดได้นะครับไม่ต้องอาย ไม่ได้เจอกันนานนะ วันนี้ก็ถือว่า เป็นวันที่มีความสุขของครอบครัวนะครับได้เห็นลูก
โลมา โลมา